แล้วทั้งหมด สิบสี่ งวดนะครับ คุณผู้ชมต่อไปงวดที่ สิบห้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ กับหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศสดๆกันไปยาวๆกันเลยนะครับ ไว้คุณไว้ไหนไว้คุณ ไว้คุณอย่าไปบอกเรื่องทองนะเดี๋ยวเขาจะว่าอย่าไปบอกนะอย่าไปคุย
ใบต้อง ไทยที่เราเราไม่จะเล่าแล้วใบ
เออนี่สารนี่
ของได้
ของมันเอาของสุบัวบาน อืม
อืม บ้านบ้านบอก โอ้ไงของตายยัง เป็นบ่าวอยู่ แล้วลูกเที่ยว เออแล้วเรายังอยู่อยู่บ่ ยังอยู่อยู่บ่ บอกกันด้วยว่าพี่ใหญ่ใจถามหาว่าสัตว์เด้อ
ไอ้คุณ ไอ้คุณขอร่มหน่อยครับ ขอห่มเนี่ยอยู่ในเกะเด้อในในในโต๊ะข้างบนน่ะ
อันไหน
ห่มห่มห่ม ครับ
ได้
ได้อยู่เดี๋ยว
เอาเพลงเลย
บ่ให้เขาเปิดละ ครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่ามีชาวบ้านนะครับมาตั้งศาลนะครับ ตั้งศาลที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ที่ให้โชค กับ เอฟ ซี ถูกมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีนางลำเนาะ นางลำมาลำด้วยนะครับ สาธุสาธุ
แก้ไขอันนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ แก้ไขไอ้ ภาพ
จากผมกับบ่ฮู้คือกันเลย หามเฮือนหาม
เอาล่มมานี่จะไปกลางทำไมล่มมาสองมือสิคะ
อ๋อ เพิ่นทำพิธีก่อนละมั้ง อาจารย์โกรยอาจารย์โกรย
เทือละน้อยเทือละน้อยด้วย ไอ้เทือละน้อยละน้อยนี่
ให้อาจารย์เขาเฮ็ดให้มันแล้ว
อ๋อให้อาจารย์เพิ่นเฮ็ดก่อน หามหามหามยกยก อ่า ระวังรถด้วยเด้อครับ หยุดก่อน
นาไหม นาไม่ยังไม่ตก
หันดากออกถนนหันดากออกถนน อ๋อครับ
อยู่ที่ หลักกิโล หลักกิโลมหาเฮงนะครับนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีพี่น้องเรานะครับได้โชคได้ลาภจากบริเวณ
โอ้สุดยอดนะไว้คุณ
ก็เลยมี ท่านที่โชคดี
โอ้มีโฮมให้พร้อม
ศาลนะครับมาตั้งไว้ บริเวณหลักกิโลนะครับ
น้องหมู่บ้าน น้องหมู่บ้านบ่จ้า น้องหมู่บ้านนะ
จ้าจ้าน้องหมู่บ้านจ้า
อ่า
ตำหนิเอาเถอะเนาะ
เอาตัวลายเลยน้องหมู่บ้าน
อีกเอาเดี๋ยวสิต่อไปก็
เดี๋ยวอีกก่อนนะสิให้ใหญ่
เออเธอลองท่านอีกก็พออยู่ก็เศร้าก่อน
เดี๋ยวหมูงอนน้องเสือตามมาให้สามตัวกว่านี้ก่อน
หามอีกหามอีก
นะครับยังเหลืออยู่เลขก็สองศูนย์เจ็ดเก้า
เออ
เนาะนะครับ
ระวังรถด้วยนะจ๊ะ
ระวังรถด้วยนะ
หนึ่งแปดนะครับ
จ้าหมุนครับหมุน
ด้านที่ นะครับก็เป็นหกหนึ่งกับห้าศูนย์เนาะนะครับเดี๋ยว
หมุนครับหมุน
ครับครับ
ดูพิธียกตั้งศาลพระภูมิก่อนเนาะ
เอาย่าย่า นี่เอามาทางทีนี่นะ
อ่าเชิญเพิ่นแต่งร่องไว้แล้วเพิ่นแต่งร่องไว้แล้ว
เออแต่งลงไปแล้ว
ครับ ชุดสวยเนาะวันนี้นางรำ ชุดสวยคนก็สวย
เฮ้ให้จังหลังเฟซ ลงยูทูบโอ้ย ผมจะออกยูทูบ
อ่านี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ที่หลักกิโลนะครับ งวดที่แล้วก็ออกกันเต็มๆเนอะนี่สองเจ็ดสองสองเจ็ด ก็มา
ตัวนี้ก็สองเจ็ดหลักกิโลที่ยี่สิบเจ็ด
หลักกิโลที่ยี่สิบเจ็ดสองเจ็ดเยอะเนาะ
สองเจ็ดนี่ครับหลักกิโลที่
เออ
นี่งวดนี้อยู่งวดนี้นี่งวดนี้อ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
งวดในอายุครับ
ตัวไหนนี่นี่ทายเอาเนี่ย
อยู่หมองไห
สองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วงวดนี้
บ่ อ๋องวดนี้
อาจารย์โกยการันตีอีกแล้ว
เออ
อาจารย์โกรยตีอีกแล้วอาจารย์โกรย
สองศูนย์เจ็ดเก้าแหละ ครับครับครับ
อือหือ
นี่จะไปเข้าห้าศูนย์มาซื้อในรักเลย
ครับ
ซื้อในรักเลยมาออกในรักแล้วเออ
คุณได้สายตัวได้สายดีๆได้สายตัว
เคยออกเลขล่าง เจ็ดเก้าเคยออกเลขล่าง
อาจารย์โกรย
อาจารย์โกยครับมาอีกแล้วมาการันตีให้อีกแล้วหลักกิโลเนี่ย
มาการันตีอ๋อ
อาจารย์กล้วยตัวไหนครับ
เนี่ยอาจารย์โกย
ก็ยังไม่รู้ครับ
เออ
ตอนนี้ยังไม่รู้ต้องใช้วิจารณญาณในการการชมเอาเอง
อ๋อ
อาจารย์เซ่เนี่ยห้าศูนย์กับสองศูนย์แล้ว
ตั้งแต่ ผมมากับอาจารย์อู้ชุดที่แล้วก็ถูกเหม็นหมดอ่ะ
อ๋อ อาจารย์โกยกับอาจารย์เซบ่นี่
เอออาจารย์โกยอาจารย์เซ่
อ๋ออาจารย์โกยอาจารย์เซอยู่ด้วยกัน
งวดที่สิบหกงวดที่สิบหก
งวดนี้อยู่ถูกหลาย
อ๋อ
เอองวดที่สิบหกงวด
อยู่บ่
อ๋อเพิ่นถือกหลายครับเนี่ยเพิ่นจะ
สุดท้ายแล้ว
โอ้ยเราถูกหลายบ่
ได้เอาสารเพิ่นได้เอาสารมาตั้งให้
โอ้จ้ะโอ้ยังงามเลยเนาะ
ครับ
สวยสวยเลขสวย
โอ้ยสวยสวย
สวยสวย
งวดสุดท้ายแล้วงวดที่สิบหกแล้ว
เออ
โอ้สวยเว้ย
มาการันตีให้อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เออ
อ่าใคร
สวยสวยสวย
สวย
ไปปักลงดีๆย่าย่า
ใครใครมีอาจารย์อุอยู่ในดวงใจคนนั้นรวย
อายกยาปักลงแน่นๆนะ
ถ้าตั้งฟังหุ่นบ่ดีบ่เหรอ
ปักลงไป
เหรอ
เหยียบเหยียบนี่ตรงนี้
อาจารย์ตั้งอยู่พูนบ่ดีบ่เหรอ
เออนี่ตัวสูง
เนาะ
ลงไป เออเออเนี่ยเนี่ย
ดูดิพี่น้องมาเยอะแยะเลยเนี่ย
เออนั่นเหยียบ
พี่น้องมาหลายให้โชคให้ลาภให้มานำกันแน่เด้อนะ
อ่า
เออ เอาของก็ เยอะๆอยู่นี่ตามนี้นี่
มามา
ขอแน่สิได้ เลยดูก่อนนะ นี่เป็นต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเขาทำพิธีก่อน
อ่าพากันนั่งพากันนั่งเลย
อาจารย์ทำพิธีก่อน
อาจารย์เชิญเชิญอาจารย์เชิญ
เชิญเลยอาจารย์
พากันนั่งพากันนั่งพากันนั่งทำพิธี
ระวังรถด้วยระวังรถด้วย
ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคเนาะตอนนี้อาจารย์นะครับกำลังทำพิธี อ่า ตั้งศาลนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านมานะครับ อ่าสาธุสาธุเอาเด้อเนี่ยเอาโศกน้ำเพลิน เอาโชคกับเพลินเอาโชคกับเพลิน
บูชายิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอาจารย์อุ
ครับผม
เจอกันอยู่เรื่อยเลยออกเรื่อยไม่ชนะจะนี่เลยรักเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย เจออาจารย์อุตอนไหนมีดวงทุกทีเลย
พ่อหมอนะครับ คุณผู้ชมพ่อหมอตอนนี้ กำลังทำพิธีนะครับเอาหินมา สองก้อนเนาะเอาหินมาสองก้อนแล้วก็ เศษ เพื่อทำพิธีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ พิมพ์สาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อสำหรับคนสุรินทร์ทีวีครับผมคนสุรินทร์ทีวี
ก่อนเขา
สาธุสาธุ นะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เออดอกไก่ยุ่ง
ก่อนเงินเอาไว้นี่นี่
ถวายถวาย
สาธุเด้อ ก่อนเงินก่อนทองถวายเพิ่นแล้ว อ่าแต่ก่อนเงินก่อนทองอยู่นี่ เออนี่เพิ่นอยู่แล้วตัวนี้ เอาชื่อนายจันเด้อ
สื่อนายจัน
ชื่อนายจันอ่ะที่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ชื่อนายจัน
ครับ
ซื้อยังเกาะ
จ่าศพจ่าศพ
ย่า
ครับมีอยู่สองคน
ชื่อ ย่า
คือยังไงไง
ย่าโสม
ครับ
ย่าย่าโสมกับพ่อใหญ่จัน
ครับ เขามาอยู่นี่มีอยู่สองคน
อ๋อ อ๋อครับ ก็อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆอยู่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ส่วนมากเขาก็ อืมคือว่าเนาะช่วงนี้นะครับ อยู่ในช่วงที่มาตรการอยู่นะครับ
สายงานหนองบัวบานเด้อมาหลายเลยชุดนี้เนี่ย รถยาวเหยียดเลยหนองบัวบานเนี่ย
หนองบัวบาน บ้านหนองบัวบานบ่ส่วนมากมาเนี่ยครับ
ครับหนองบัวบานถูกเยอะ
ถูกโอ้ถูกเยอะ บ้านหนองบัวบานถูกเยอะทั้งหมู่บ้านนะครับ
ครับรถยาวเหยียดเลยเนี่ย
ถูกทั้งหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็ดูนะครับให้ดูบรรยากาศ
ขบวนรถห้าหกสิบคันเนี่ยยาวเหยียดเลยเป็นกิโลเลย
บรรยากาศสดๆนะครับ ที่หลักกิโลแห่งนี้นะครับ นี่รถจอด ยาว ยาวมากๆยาวมากๆ เอาใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์กันด้วยเด้อสาธุสาธุกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับช่อง YouTube นะครับ คนสุรินทีวีนะครับ คนสุรินทีวีนะครับ อีกสักครู่อาจารย์จะให้ตัวเลขด้วยนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวอย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตาเด้อ อีกสักครู่ อาจารย์จะให้ตัวเลขด้วย คนนี้แหละได้เยอะนี่ คนที่เป็นนางรำนี่นะครับเนี่ย คนนี้นะครับ ว่าถูกเยอะ น้องแตง น้องแตงโม น้องแตงโม น้องแตง นะครับ ศาลไม้นะครับ คุณผู้ชมเป็นศาลไม้ก็สวยอยู่นะครับ ก็สวยนะครับ สาธุ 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 ใครพิมพ์สาธุก็ขอให้ โชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อ ใครกดแชร์ไปได้ก็กดแชร์ไปด้วยนะครับ
ช่อง อมรินทร์
ตอนนี้เนี่ยกำลัง
ช่องไทยรัฐทีวี
ตั้ง
กินเด้อลูกหลานเอามาให้กินแล้วกินเด้อเดี๋ยวตาจันเด้อ
ลูกหลานเอามาให้กินเลยกินเด้อ
กินพากันกินเด้อเอิ้นหมูเอิ้นกองมากินน้ำแน่
ตาจันบ่ซื้อเราตาจัน
อาจารย์
ตาจันกับ ตาโสบ
จาศพกับนายจัน
ย่า
ตาสมตาสมยายจัน
จาศพ จาศพพระอาจารย์เพิ่นว่าจาศพ
จาจา
นายจันนายจันผู้ใส่เพื่อนนายจาโสบ
นายจันกับจาศพ อ๋อจาโสมจาโสม
นั่นแหละเอิ้นหมูเอิ้นกองหมูพักพวกเขามากินน้ำกันเด้อเนี่ยลูกหลานเอามาให้กินแล้ว
ครับ ตาจันเอ้ยเอามากินเด้อ
พักพวกก็เอิ้นมากิน มีเฮือนอยู่แล้วตอนนี้บ่ต้องเปียกฝนคือวันนั้นวันนั้นมีร่มกลางๆอยู่นี่ยืนเปียกฝนหนาวอยู่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยมีร่มกลางๆอยู่เปียกฝนหมดเลยเนี่ยฝนตกสองสามวันน่ะ
ก็
ยืนหนาวสั่นอยู่ตอนนี้มีบ้านมีช่องแล้วเนี่ย
อยู่มีบ้านมีช่องแล้วมีร่มแล้ว
มีศาลแล้วตอนนี้
มีศาลแล้ว
เออพอต้องอยู่ใต้ห่มกฐินดอก
บ่ต้องอยู่อ๋อ ครับ
ตอนนั้นมามายืนเนี่ยร่มจนห่างหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ร่มสีแดงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ
หักเลย
หักหมดเลยพอลมมันแรง
อ๋อครับ
ฝนตกสามวันติดต่อกัน
ครับ
บอกว่าให้เลขคนแล้วคนที่ เอาศาลมาตั้งให้นี่เขาเอามาตั้งให้แล้วเด้อ
อ๋อครับ
อ๋อขอเนี่ยยังก็ดีนะ ยังก็ดีใช่ครับ ที่แล้วว่า
เดี๋ยว
แทงอะไรที่แม่แทง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขียนชื่อป้ายมาปักเอาไว้
เขียนชื่อ
ชื่อแจนกับศพชื่อปักเอาไว้
นายหยังเกาะ
เขาจะได้เรียกถูก
นายหยัง
เขียนเขียนชื่อคนมาปักไว้ตรงนี้
อ๋อเขียนชื่อมาปักไว้เลย
นำมาปักไว้ตรงนี้เลยจะได้รู้ว่าเออนี่ใคร
ว่าชื่อ
เขาจะได้เรียกถูก
อ๋อชื่อคนชื่อ
อ่าเพิ่นชื่อ ตาบอกบอกบอกเพิ่นแน่
ชื่อนายจัน กับจ่าโสบ
จ่าศพ กับนายจัน
เออเป็นมาเป็นครูกันอยู่
จ่าศพ กับยายจัน
มาเป็นคู่กันเลย
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เออเพื่อนเป็นไหนเป็นจ่าแล้ว
สองคนเป็นเพื่อนกัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้อยู่ตรงนี้ที่อาจารย์เพิ่นเขาส่งเนี่ย
อ๋อครับ ครับครับผมโอเคครับ ตาจันกับจ่าศพนะครับคุณผู้ชมพิมพ์ให้หน่อยเด้อตา
ชื่อนายจันกับจ่าโสบอยู่นั่นกัน
อ๋อ ศพ นายจันกับจ่าศพ
เขาจะเปิดเพลงแล้ว
ครับ
ไปเลยแล้วเมียเมียของเขา
เสร็จแล้วบ่ต่อไปเพิ่นก็สิล่ำบ่ต่อไปนี่
ต่อไปก็จะล่ำอยู่
อ๋อต่อไปก็จะรำนะครับถ้ารำเดี๋ยวผมจะขอยุติเด้อยุติการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป ให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับเพราะว่า เวลารำนี่มันจะมีลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับกดติดตามไว้นะครับตัวเลขเด็ดๆผมจะลงไว้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวลำเสร็จถ้าถ่ายทอดสดได้แล้วผมจะถ่ายทอดสดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สามรอบแล้วเนี่ยคนคนกินสามรอบแล้ว